สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยเซียนบ้านนอก ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การยอมรับ เป็นอย่างดีครับกับมวยหูเซียนบ้านนอกนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ตำหนิติเตียนนะพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆจากหัวใจจริงๆครับ วันนี้ผมจะมาขอโฆษณามวยหูผมสักนิดนะครับมวยหูเซียนบ้านนอกครับมีดีอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่งครับผมชี้ตัวเล่น เน้นบรรยากาศ รู้หมดเลยครับเซียนคนไหนเล่นใครทีมงานไหนเล่นใครชุดไหนเล่นใครชุดมีของเล่นใครครับ ผมส่งให้สมาชิกรู้ก่อนใครทันทีเลยครับ เกมกีฬาครับมวยครับมีแพ้บ้างมีชนะบ้างแต่ยืดเยื้อไปแล้วครับผมต้องทำให้สมาชิกผมชนะมากกว่าแพ้แน่นอนครับ อยากให้สมาชิกเปิดใจนะครับเปิดใจ ทดลองฟังดูครับรายวันนะครับผมได้เงินสมาชิกมาตรงนี้ครับก็มาจุนเจือครอบครัวนะครับเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ และผมตั้งใจทำงานเพื่อส่งข้อมูลให้สมาชิกได้ข้อมูลตรงนี้ ไปต่อสู้หน้าตู้ในหน้าตู้ของท่านหรือว่าพักยกของท่าน ผมตั้งใจทำงานครับหามวยเด็ดให้สมาชิก ดูหน้าเสือให้สมาชิกเช็คราคาพักยกให้สมาชิกนะครับเพื่อให้สมาชิกได้เปรียบคู่เล่นคู่ต่อสู้นะครับผม ภาคมวยครับละเอียดมากเลยครับสมาชิก ผมอยากให้สมาชิกเปิดใจลองฟังดูจริงๆครับเปิดใจลองฟังดูครับ ผมเชื่อครับว่าผมสู้ได้ทั่วประเทศครับถึงผมจะเป็นหูเล็กๆนะครับแต่ผมเชื่อผมสู้ได้ทั่วประเทศนะครับราคากลางอากาศครับฉับไวแม่นยำครับ มาพูดถึงเรื่องราคาก่อนราคานะครับรายวันนะครับพฤหัสกับศุกร์นะครับวันละ200 บาท เสาร์อาทิตย์วันละ300 บาทนะครับรายเดือนเดือนละ 1,000 บาทนะครับ รายเสียงเดือนละ400 บาท รายวันพฤหัสศุกร์200 บาทเสาร์อาทิตย์วันละ300รายเดือนครับเดือนละ 1,000 บาทรายเสียงเดือนละ400 บาท เปิดใจฟังดูครับทดลองฟังเป็นรายวันดูนะครับสมาชิกถ้าชอบก็ต่อเป็นรายเดือนครับไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังนะครับ ผมจะบอกสมาชิกละเอียดมากเลยนะครับว่าพักยกนี้ไปทางไหนครับทิศทางไหนตัวเงินเล่นไหนครับหน้าเสือไปในทิศทางไหนครับ ผมถือว่าทางนี้สมาชิกได้เปรียบแน่นอนได้เปรียบแน่นอนครับแพ้ชนะอีกเรื่องครับแต่ว่าสมาชิกได้เปรียบแน่นอนนะครับเปิดใจดูครับเปิดใจดูครับสนใจก็ติดต่อนะครับ ID Line googlv9797 หรือโทรแล้ว0971251440ทดลองครับทดลองครับอยากให้สมาชิกเปิดใจทดลองฟังดูครับ อาจจะเป็นมวยหูชื่อเล็กๆนะครับอาจจะสู้มวยหูเซียนใหญ่ไม่ได้แล้วครับในเรื่องของ การที่ความดังนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าราคาผมครับสู้ได้แน่นอนครับฉับไวแม่นยำครับ ไม่มีครับที่ราคา5432ภาคไป2152ครับไม่มีครับ แล้วไม่มีภาคเอียนไปทางไหนครับ มีแค่ว่าภาคว่าชอบตรงนี้นะ สมาชิกเล่นไปนะชอบนะ พอถึงจังหวะเวลาแล้วผมจะสั่งให้สมาชิกแต่งตัวบังทุนนะครับ หากสมาชิกฟังผมครับเชื่อผมครับเล่นตามผมไปครับ หากเชื่อใจกันเล่นตามผมไปครับ ผมจะมีจังหวะให้สมาชิกออกตัวแต่งตัวบังทุนครับ เปิดใจครับ เปิดใจได้แล้วเปิดใจทดลองฟังครับอยากให้สมาชิกเปิดใจจริงๆนะครับ ก็คลิปนี้ครับขอ มาโฆษณาเพียงแค่นี้นะครับก็ขอทุกท่านครับ ติดต่อมาเลยครับ ID Line google97997 หรือโทรครับ 0971251440 พฤหัสศุกร์รายวันวัน200นะครับเสาร์อาทิตย์วันละ300รายเดือนเดือนละ 1,000 บาท รายเสียงเดือนละ400 บาทนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ฟังจนจบก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปทัศนะมวยไทยวิจารณ์มวยนะครับทุกสัปดาห์นะครับให้สมาชิกได้ข้อมูลตรงนี้ ไปต่อสู้หน้าตู้แล้วผมถือว่าข้อมูลตรงนี้สมาชิกได้ข้อมูลไป ถือว่าได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ